พี่น้องชาวราศีกรกฎครับในช่วงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงเป็นเดือนของการเรียนรู้เป็นเดือนของการแก้ไขข้อผิดพลาดมีโอกาสที่ท่านจะได้รับส่วนของการส่งเสริมโอกาสของบุญวาสนาที่จะทำให้ท่านได้พบแนวทางที่ดีๆเพื่อการเติบโตเพื่อความมั่นคงต่อไปนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตเสริมสร้างกำลังใจให้ตัวเองต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่กันนะครับ ชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมจนถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกรกฎก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือน มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของหน้าที่การงานแนวทางวิถีชีวิตของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเก้าดาบนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับเก้าดาบมาก่อนนั่นคือสุขภาพนั่นคือความเครียดความกังวลมีปัญหาต่างๆที่รายล้อมอยู่รอบๆตัวทำให้ท่านเจออุปสรรคทำให้ท่านคิดอะไรรู้สึกว่าจะแย่ๆอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับบางเรื่องบางเหตุการณ์บางสถานการณ์ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของเราแต่ว่ามันวนเวียนอยู่รอบๆตัวทำให้เราสลัดไม่พ้นหนีไม่พ้นต้องอยู่ในท่ามกลางความรู้สึกว่าไม่แน่นอนไม่ปลอดภัยมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้อยู่ตลอดก็จะทำให้สุขภาพทางด้านจิตใจมีปัญหาด้วยอาจจะเชื่อมโยงถึงสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่สองเป็น สิบดาบนะครับก็หนักเข้ามาอีกนะครับเรื่องของสิบดาบคือปัญหาที่ตามมาความเจ็บไข้ได้ป่วยปัญหาต้องเข้าโรงพยาบาลต้องพบหมอพบแพทย์อยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนก็เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับใจเย็นๆค่อยๆแก้ค่อยดูแลในส่วนที่เรามีปัญหานะครับอย่าเพิ่งท้อใจนะครับเพราะว่านี่เป็นภาพล่วงหน้าภาพรวมบางส่วนที่เรารู้ตัวระมัดระวังป้องกันสำหรับท่านที่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วก็ดูแลสุขภาพไว้ก่อนจะดีกว่านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดทางด้านนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามของ เรื่องการงานหรือว่าแนวทางชีวิตนะครับเป็นเก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือการติดต่อการสื่อสารนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับเส้นทางของการงานของท่านจะมีแนวโน้มในการที่จะพบปะผู้คนค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าการติดต่องานการเจรจาการทำสัญญาใหม่ๆเข้ามาการพบคนเยอะก็ดีในการที่ท่านจะได้งานเข้ามามีผลงานด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนของการติดต่องานประชาสัมพันธ์การที่เราค้าขายการเจรจากับผู้คนยังไปได้ดีอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามพอคำว่าไปได้ดีมานั่นก็อาจจะมีจุดที่ท่านอาจจะต้องระวังอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเรื่องข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นมาเพราะว่าเราเจอคนมากนะครับมีคนที่บางคนนะครับอาจจะไม่ซื่อตรงไม่หวังดีก็อาจจะทำงานให้งานของเราเสียหายด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็อาจจะตามมาต้องระมัดระวังต้องแก้ไขดูแลเอกสารเรื่องของความถูกต้องชัดเจนไว้ก่อนดีที่สุดนะครับรวมทั้งเรื่องที่ควรระวังสุขภาพเวลาที่เราไปท่ามกลางคนเยอะๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราให้คำแนะนำแนวทางการป้องกันเพื่อที่เราจะได้เดินหน้าต่อไปแก้ไขปัญหาถูกจุดแล้วก็มีความมั่นใจว่าเราจะต้องผ่านเหตุการณ์แบบนี้ไปให้ได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินชาวราศีกรกฎจะมีเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีมีปัญหาอะไรหรือไม่มาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับเป็นห้าเหรียญห้าเหรียญรายจ่ายมารออยู่ข้างหน้าเลยนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับพอรับเงินปุ๊บก็จะเห็นเส้นทางของการเงินที่มันต้องทยอยออกไปแบบไม่มามากมายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องวางแผนด้วยนะครับการเงินได้มาเยอะก็เก็บไว้บ้างอะไรบ้างในบางส่วนเพื่อที่เราจะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยเวลาที่เกิดความจำเป็นนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเรื่องของการเงินโดยตรงนะครับหนึ่งเหรียญยังดีนะครับเส้นทางการเงินเริ่มที่จะเปิดกว้างขึ้นมาโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินโอกาสที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงโอกาสต่างๆหมุนเข้ามามีรายรับเข้ามาได้นะครับเส้นทางของการเงินยังมีทางไหลเข้าไม่ใช่ไหลออกอย่างเดียวนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาตามจังหวะตามโอกาสค่อยๆเปิดเส้นทางของการเงินให้ดีให้มั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามของเรื่องการเงินนะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเรื่องของการเงินยังเชื่อมไปถึงเรื่องลูกหลานบริวารลูกน้องพนักงานด้วยนะครับในการที่จะสร้างอาชีพในการที่จะเติบโตต่อไปในภายหน้าด้วยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรายจ่ายส่วนหนึ่งของการที่จะให้คำแนะนำส่วนหนึ่งของการที่จะปลูกสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับคนที่เราต้องรับผิดชอบหรือไม่ก็ลูกหลานบริวารคนที่เรารักและห่วงใยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สามเรื่องของความรักครอบครัวแนวทางส่วนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีกรกฎนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นแปดเหรียญนะครับมีรายได้เข้ามาในส่วนนี้ครอบครัวนะครับมีโอกาสดีในการที่จะช่วยกันสร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้พิเศษเสริมเข้ามาด้วยนะครับนอกเหนือจากรายได้ประจำที่ทำอยู่แล้วมีอาชีพเสริมดีมากนะครับความรู้ความสามารถพิเศษบางอย่างบางอย่างบางด้านนะครับก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะสร้างรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเป็นการที่จะเพิ่มเส้นทางของการเงินเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นเดวิลนะครับความรักก็ยังมีส่วนที่ยังอาจจะต้องระวังอยู่ด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับความรักมีตัวแทรกมีตัวแปรมีตัวก่อปัญหาเข้ามาทำให้เราต้องตรวจสอบต้องแก้ไขต้องใจคอหนักแน่นรวมทั้งเลือกในสิ่งที่ดีในเรื่องของความรักด้วยนะครับมิฉะนั้นก็จะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังแก้ไขปัญหาไม่ตกความปวดสมองก็จะตามมานะครับค่อยๆดูค่อยๆแก้ไขมีโอกาสเลือกความรักก็ต้องขอให้เลือกคนที่ใช่คนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามสำหรับเรื่องความรักนะครับมีสิบถ้วยอยู่ด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับความรักมีโอกาสที่จะสมหวังมีโอกาสที่จะผ่านพ้นปัญหาแล้วเข้าใจกันได้นะครับคนที่รอคอยความรักก็จะชัดเจนขึ้นดีขึ้นนะครับมีงานเลี้ยงงานแสดงดีๆงานแสดงความชื่นชมงานที่เราจะทำเข้ามาในช่วงเวลานี้เป็นงานมงคลดีๆเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับสำหรับท่านที่รอคอยความรักมีโอกาสที่จะสมหวังผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกรกฎครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎนะครับแนวทางทิศทางจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีแก้ไขกันอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นราชาดาบนะครับราชาดาบคือเรื่องของการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาที่เราจะ ก้าวพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎยังมีโอกาสในการที่จะใช้สติปัญญาของท่านประสบการณ์ของท่านความรู้ความสามารถของท่านในการที่จะแก้เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ดีให้ดีขึ้นมีสติไม่ประมาทเรียนรู้จากข้อผิดพลาดความล้มเหลวแล้วท่านมีโอกาสที่จะได้ก้าวพ้นจากจุดนั้นได้แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดที่ดีนะครับจุดของความมั่นคงจุดของความเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจอยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสเตรงนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับความเข้มแข็งประสบการณ์ชีวิตความรู้ความสามารถยังเป็นปัจจัยสำคัญ ในการที่จะส่งให้ท่านพี่น้องชาวราศีกรกฎได้พบกับโอกาสใหม่ๆแก้ไขปัญหาได้ก้าวหน้าสู่ความสำเร็จได้นะครับสุภาพสตรีชาวราศีกรกฎ เรียนรู้เข้าใจบทเรียนต่างๆได้ดีแล้วก็ยังเป็นผู้ที่อาจจะต้องรับบทบาทของคนเป็นผู้นำในชุมชนในองค์กรในที่บ้านของท่านเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับก้าวสู่จุดสำเร็จได้นะครับรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำได้แบบดีมากๆด้วยนะครับนี่เป็นส่วนของความ สำเร็จที่จะเกิดขึ้นมาด้วยพลังของสตรีชาวราศีกรกฎก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามในทิศทางแนวทางของการแก้ไขปัญหาต่างๆสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับนี่ดีมากๆนะครับดีอย่างไรดีตรงที่ท่านสามารถที่จะเรียนรู้เข้าใจพัฒนาตัวเองให้ก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆจนกระทั่งได้รับความสำเร็จมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้โอกาสให้แนวทางให้ทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นจะได้พบแสงสว่างพบทางเดินที่ปลอดภัยขึ้นนะครับอันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่เจออุปสรรคผู้ใหญ่ให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือแล้วก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาการเงินก็จะมีแนวทางที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้ชีวิตก็จะเดินหน้าต่อไปเรื่องของบุญกุศลก็สำคัญไม่น้อยทีเดียวนะครับท่านจะทำท่านจะสร้างท่านจะได้รับผลของบุญกุศลในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ไปสู่จุดที่มีความมั่นคงได้นะครับก็หวังว่าชาวราศีกรกฎจะได้รับโอกาสนี้สำหรับท่านที่เจออุปสรรคนะครับแต่สำหรับท่านที่มีชีวิตมั่นคงอยู่แล้วท่านก็จะพุ่งไปสู่จุดที่มีความถูกต้องแม่นยำตรงเป้าหมายได้ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามในการที่จะให้คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนว่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นสามไม้เท้านะครับสามไม้เท้าคือจังหวะวงจรชีวิตที่ดีในการที่จะก้าวเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับการงานของท่านจะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นมีโอกาสที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองจากจุดที่เป็นอยู่ให้พบกับความเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจงานเติบโตขึ้นมีตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมีสัญญาใหม่ๆเข้ามามีความมั่นคงขึ้นมีการเงินที่ตามเข้ามาด้วยนะครับคนที่รอคอยโอกาสการเงินจะสมหวังจะมีค่าตอบแทนตรงนั้นตรงนี้มีการลงทุนใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเส้นทางของความรักก็มีแนวโน้มที่ดีที่ท่านจะได้พบกับความสมหวังนะครับการคุยกันการเจรจาการตกลงกันมีแนวโน้มดีๆเข้ามาด้วยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเสริมเข้ามาให้กำลังใจสำหรับท่านที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตกำลังแย่กำลังเจอปัญหากำลังท้อแท้อยู่นะครับท่านยังมีโอกาสในการที่จะก้าวไปสู่จุดของความสำเร็จเปลี่ยนแปลงได้นะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกรกฎครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับท่านอาจจะเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยความรู้สึกว่าแย่ด้วยความรู้สึกหวาดกลัวด้วยความล้มเหลวด้วยปัญหาหลายๆอย่างที่อาจจะสั่งสมมานานหรือไม่ก็อาจจะกำลังเจออยู่ในช่วงเวลานี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีโอกาสที่จะได้พบคำว่าต้นร้ายปลายดีนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับค่อยๆแก้ค่อยๆดูในส่วนที่มันผิดพลาดค่อยๆระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของรายจ่ายเรื่องของการเงินเรื่องของสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของความรักนะครับค่อยๆแก้แล้วท่านก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากจุดนั้นไปมีผู้ใหญ่เป็น ผู้ที่คอยหนุนหลังให้โอกาสให้คำแนะนำให้แนวทางให้แสงสว่างที่ดีให้มีโอกาสได้พบกับสิ่งใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับการงานก็จะค่อยๆดีขึ้นก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้พบกับความมั่นคงทีละจุดทีละจุดจนกระทั่งได้รับความสำเร็จการเงินก็จะมีปัญหาแต่ว่าแก้ไขปัญหาได้และพบโอกาสใหม่ๆเข้ามาเงินเติบการเงินก็จะดีเข้ามามีเงินไหลมาเทมาแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับความรักอาจจะเริ่มต้นด้วยความระหองระแหงความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันแต่สุดท้ายแล้วโอกาสของท่านยังมีนะครับที่จะเข้าใจกันคนที่รอคอยความรักจะสมหวังจะมีงานเลี้ยงดีๆเกี่ยวกับความรักครอบครัวก็จะเติมเต็มเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับขอเพียงแต่ว่าอย่ายอมแพ้อย่ารู้สึกว่ามันแย่จนเกินไปจนไม่ได้มองให้โอกาสสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับโอกาสของท่านยังมีที่จะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลบุญผลกุศลยังอยู่ในเส้นทางที่จะส่งเสริมให้พี่น้องชาวราศีกรกฎพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆและท่านจะพบโอกาสที่ดีนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีกรกฎมาครบทุกเรื่องแล้วนะครับการงานการเงินความรักแนวทางชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเป็นแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆจนกระทั่งได้รับความสำเร็จนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีกรกฎทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงให้ได้จนได้รับความสำเร็จความสมหวังงานมั่นคงการเงินดีขึ้นเงินไหลมาเทมาความรักสมหวังลงตัวสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ